สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเหมียวเหมียวไดอารี่ค่ะ เรียนฟรีนะคะสำหรับของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานจัดมาเน้นๆ สิบห้า อาชีพนะคะสู้วิกฤตโรคโควิดไปด้วยกันนะคะ กรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะคะ สังกัดกระทรวงแรงงาน ขอเชิญชวนนะคะ เราทุกคนนะคะที่อยู่บ้านนะคะ หยุดช่วยชาตินะคะ มาเปิดโอกาสนะคะ เรียนทักษะอาชีพผ่านเว็บไซต์ โดยมีให้เลือกถึง สิบห้า อาชีพด้วยกันนะคะประกอบด้วยนะคะที่เหมียวเหมียวจะเล่าให้ฟังนะคะ ก็คือ หนึ่ง อาชีพแรกก็คือช่างซ่อมรถมอเตอร์ไซค์ค่ะ สอง ช่างซ่อมรถยนต์ สาม ช่างเชื่อมไฟฟ้า สี่ ช่างซ่อมโทรศัพท์ ห้า ซ่อมโน้ตบุ๊กและไมโครคอมพิวเตอร์ หก นะคะ การประกอบอาหารไทย เจ็ด ช่างขับรถยก แปด ช่างเครื่องปรับอากาศ เก้า เรียนภาษาอังกฤษ สิบ เรียนภาษาญี่ปุ่นแล้วก็ สิบเอ็ด เรียนภาษาเกาหลี แล้วก็ สิบสอง นะคะ ช่างพ่นสีรถยนต์ สิบสาม นะคะ ช่างเชื่อมอาร์คโลหะด้วยมือค่ะ สิบสี่ ช่างไฟฟ้าในอาคาร แล้วก็อาชีพสุดท้ายนะคะ อาชีพอิสระคือทำดอกไม้ปั้นโอ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โดยทั้งหมดนะคะ เราทางกรมพัฒนาฝีมือนะคะ จะให้เรียนในแบบรูปแบบวิดีโอค่ะ โดยผ่านวิทยากรผู้เชี่ยวชาญนะคะ ไม่ต้องลงทะเบียนนะคะ แค่คลิกนะคะ เข้าไปนะคะ ตามที่เว็บไซต์นะคะ ที่เหมียวเหมียวจะให้นะคะ ก็คือเว็บไซต์ตามที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอตอนนี้เลยนะคะ พิมพ์เข้าไปที่คอมพิวเตอร์เลยนะคะ ก็สามารถเลือกเรียนได้เลยนะคะ เรียนฟรีนะคะ เหมียวเหมียวเน้นว่าคำว่าเรียนฟรีก็คือไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆนะคะ พิมพ์เข้าไปที่ตามที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอตอนนี้เลยนะคะ เพราะเหมียวเหมียวได้เอาเว็บไซต์เนี่ยมาลงให้แล้วนะคะ ช่วงนี้ที่เราอยู่บ้านว่างๆนะคะ ก็ฝึกทักษะเอาไว้นะคะ เพื่อจะได้พัฒนาฝีมือเราต่อไปเรื่อยๆในอนาคตนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ